เร้าใจต้องไปกับเฮียง้วน
My dad, I love you.
เอาละฮะวันนี้วันหยุดแบบนี้นะฮะเราหาเรื่องเที่ยวกันดีกว่านะฮะเราต้องพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะฮะเป็นกิจวัตรประจำวันหยุดของเรานะฮะ
ออกทุกศุกร์เลยเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่เคยอยู่บ้านเลยจะไม่เคยเห็นเธอเช็ครถเลยนะ
ไอ้รถมันเช็คอยู่แล้วเช็คเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยางนี่เปลี่ยนอย่างเงี้ยไม่เคยเปลี่ยนดอกยางติดเต็มตัวอยู่เนี่ย
ตอนไหน
<laughs> ไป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 นะไปพวกเราออก้าอยากไปเที่ยวไหน
มาลดีฟ
แล้วออกู๊ดอยากไปเที่ยวไหน
ซาฟารีเวิลด์
แล้วพี่อออยากไปเที่ยวไหน
ไปดรีมเวิลด์
แล้วออเกสอยากไปเที่ยวไหน
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
ไปเรียนเลย
นี่พอรู้ว่าจะเที่ยวแล้วเปลี่ยนยางใหม่ฮะอ่าเพราะว่าการขับรถยางเป็นส่วนสำคัญถ้าฝนตกถนนเลื่อนยางไม่ดีหรือยางเก่ามันจะอันตรายทั้งครอบครัวนะฮะ
เฮ้ยเออว่ะ อืม จริง
แล้วยางอันนี้เป็น ToyoTires ทานพาร์ท แอล ยู ทู นะฮะ
กลิ่นยางใหม่เลย
โอ้ยเวลาได้กลิ่นยางแล้วรู้สึกยังไง ปวดฉี่
เหมือนจะ ยังไงฉันก็ไม่ไว้ใจเธอ
อย่างนี้สงสัยป้าต้องเอาเพื่อนน่ะมาช่วยดูเรื่องนี้ซะละ สวัสดีครับเฮียง้วนออน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ คนนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสุดยอดนักขับรถมือหนึ่งของประเทศไทย
อ่าโอ้ค่อยไว้ใจหน่อย
แล้วเป็นคนที่เอ่อ ขับนุ่มสบาย ยางมันนุ่มอยู่แล้ว
ว่างไหมมาเป็นคนรถหน่อยไหมคุณง้วน
เดี๋ยวจะมาให้เป็นเคสๆนะครับ
โอ้ยเป็นเคสด้วย
เร้าใจต้องไปกับเฮียง้วนอืม โอ้โอ้โอ้
อะไรเนี่ยโหยไหนบอกว่าเอาผู้เชี่ยวชาญมาขับดูสภาพเนี่ย
ขอโทษ
กรี๊ดจนเสียงไม่มีแล้วเนี่ย
เอาเอาเอางี้เอางี้เดี๋ยวจะพาไปหาผู้เชี่ยวชาญกว่าก็แล้วกันนะ สวัสดีครับคือ
สวัสดีครับพี่
พี่อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่ายางโตโยไทยอ่ะมันดีจริงยังไงให้ภรรยาผมฟังเลยอะ
ยางทานผาดเนี่ยเป็นยางที่ผลิตขึ้นมาเพื่อรถระดับรถตู้ วี ไอ พี โดยเฉพาะเลยครับ
นี่เห็นไหม
ยางรุ่นนี้ที่ญี่ปุ่นน่ะให้ความนิยมมากสำหรับเป็นยางพรีเมียมคุณภาพทั้งให้ความนุ่มความเงียบและเกาะถนนคือให้พี่เปิ้ลนั้นใจได้เลยว่ายางตัวเนี้ยพี่จะได้เรื่องความปลอดภัยที่สุด
อ๋อ แล้วถ้าเกิดใครมีปัญหานะฮะแล้วเขาอยากปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับยางอย่างเงี้ยต้องทำยังไงครับ
สามารถมาที่ศูนย์บริการกิฟต์นะครับหรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายสั่งซื้อได้ที่ศูนย์บริการกิฟต์ครับและร้านยางชั้นนำทั่วประเทศนะครับสามารถ
ฮะ
add ไลน์นะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับมาร่วมเล่นเกมผ่าน ไลน์ Official กับเราได้เลยนะครับเราจะมีของพรีเมียมแจกให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมครับ
ผมรู้แล้วว่ายางดี
ครับ
รถดี perfect ทุกอย่างแต่ผม มีเพื่อนไม่ดีนี่เอง
สรุปยางเขาดีครับแต่เฮียไม่ดีเองก็แล้วกัน
เออ
เห็นไหม
เอาเพื่อนมันดริฟต์รถเล่นเนี่ยเธอเนี่ยนะ
ครอบครัวเรามั่นใจยางโตโยไทยและพร้อมที่จะพาเราไปท่องเที่ยวได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยกันทั้งครอบครัว อย่าลืมเข้าไปติดตามได้ที่ ไลน์ แอด โตโยไทยไทยแลนด์นะเพราะว่าเขามีกิจกรรมพิเศษอีกมากมายเพราะโตโยไทยเป็นตัวจริงเรื่องความมั่นใจ เรายังมีอีกหลายคันนะฮะ
พี่หลายคันเลยที่บ้านอ่ะ
ขอฟรีได้ไหม
มาปรึกษาได้เลยครับ
เอ้
โอ้ย
ย
ขอฟรีไม่ได้ปรึกษาได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย